안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องOMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน แล้วก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงลิซ่ากับความเป็นห่วงนะครับจากแฟนคลับทั้งชาวเกาหลีแฟนอินเตอร์แฟนไทยเองก็ด้วยนะครับหลังจากที่ลิซ่าเนี่ยเดินทางจากปารีสมาถึงที่เกาหลีใต้แล้ว อย่างที่ทุกคนรู้กันเลยนะครับว่าลิซ่าเนี่ยมีสื่อแล้วก็แฟนๆเนี่ยไปรอเจอกันที่สนามบินไปรอรับที่สนามบินเนี่ยเยอะมากๆเลยใช่ไหมครับ และทุกๆ ครั้งกับการไปสนามบินของลิซ่าเนี่ยเวลาที่พี่ๆสื่อมวลชนไปเจอไปรอแบบนี้เนี่ยก็จะมีการถ่ายรูปลิซ่ากันแบบรัวมากๆยิงแฟลชกันไปแบบปุ๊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 บเอาแทบให้เราเนี่ยไม่ได้หยุดหายใจเลย เรื่องของคนดังเซเลบต่างๆ กับการถูกถ่ายรูปกันรัวชัตเตอร์หรือว่าการถูกยิงแฟลชแบบนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องปกติที่เราเห็นอยู่แล้วจากทางบ้านอย่างเราเนี่ยเวลาเห็นก็จะแบบหูตัวแม่มากเลย แฟลชยิงใส่รัวๆแบบนั้นได้ภาพกันแบบว่าเลิศๆแน่นอน แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยแสบตานะครับบางทีเราถ่ายรูปเล่นเผลอยิงแฟลชแล้วเผลอไปมองเนี่ยยังแสบตาเลยลิซ่าโดนขนาดนี้คือแบบว่าต้องแบบแสบตามากๆจริงๆ แล้วก็มีคลิปวิดีโอนะครับที่ลิซ่าเนี่ยเจอพี่ๆนักข่าวเนี่ยถ่ายรูปรัวๆแล้วแฟลชเนี่ยก็กระพือใส่ตาแบบแรงมากๆแบบรัวมากๆแบบถี่สุดๆไปเลยนะครับลิซ่าเนี่ยก็เผลอแบบหลับตาไปบ้างเหมือนกัน แล้วก็มีแบบต้องเอามือมาปิดตาเลยนะครับแฟนๆเห็นแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่าเอ้ยเป็นห่วงลิซ่าจังเป็นห่วงน้องเหมือนกันอยากให้แบบพี่ๆนักข่าวเนี่ยอย่ายิงแฟลชในระยะใกล้แบบนี้ไหมเพราะว่าแสงสว่างเนี่ยก็พออยู่ไม่ได้ถ่ายในตอนมืดขนาดนั้นและการที่แบบกล้องเข้าไปใกล้แฟลชเข้าไปใกล้ลิซ่าแบบนี้นะครับก็เป็นอันตรายกับดวงตาน้องมากๆหรือว่าหาแว่นกันแดดมาใส่ไหมแบบนี้เนี่ยแว่นกันแดดต้องเข้าแล้วหรือเปล่ามีทั้งความเป็นห่วงแล้วก็มีการแอบแซวลูกสาวด้วยนะครับมัมหมีก็บอกว่าเอ้ยแว่นกันแดดต้องเข้าแล้วไหมเซลีนมีแว่นอะไรอยากให้ลิซ่าใส่โปรโมทหรือเปล่ากับลุคสนามบินเวลาแบบนี้จะได้ป้องกันแสงแฟลชด้วยหรือว่าลิซ่าน้องจะไปยืมเอาแว่นของพี่เจนนี่มาใส่หรือเปล่า cover เป็นเจนนี่แล้วก็บอกว่าให้ I'm เจนนี่แล้วก็เดินแบบตัวแม่สับๆไปเลยให้กรรมการอึ้งให้พี่นักข่าวอึ้งนะครับก็เป็นการแซวกันเล่นๆขำๆแต่ว่าก็แอบปนในความเป็นห่วงเรื่องนี้ไม่ใช่ประเด็นดราม่านะครับไม่ได้มีแฟนๆออกมาเรียกร้องว่าให้พี่ๆสื่อมวลชนหยุดถ่ายรูปลิซ่าหรือว่าหยุดยิงแฟลชใส่ลิซ่าแต่บอกว่าอยากให้มีการแบบลดแฟลชลงหน่อยนึงก็ยังดีเพื่อรักษาดวงตาของลิซ่านะครับหรือว่าอยากให้ลิซ่าเนี่ยใส่แว่นกันแดดไหมหรือว่าป้องกันอะไรได้บ้างหรือเปล่าเพราะว่าเห็นแฟลชที่ยิงเข้าไปแล้วก็แอบเป็นห่วงเหมือนกันยิ่งมาเจอช็อตที่น้องเอามือมาบังหน้าบังตาเนี่ยก็ยิ่งเป็นห่วงไปใหญ่นะครับแต่ลิซ่าเนี่ยอาจจะเอามือมาบังหรือว่าอาจจะอายตอนที่แบบว่าไม่ได้เมคอัพหรือเปล่าแต่ด้วยความหน้าสดของลิซ่าเนี่ยก็สวยอยู่แล้วอันนี้เนี่ยน่าจะไม่ใช่นะครับอาจจะเผลอแบบว่าเฮ้ยแสบตาจริงๆนะช็อตนี้ก็เลยต้องเผลอเอามือขึ้นมาบังนะครับแต่ใดๆก็ตามเรื่องนี้ไม่ใช่ดราม่านะครับทุกคนเราขอเน้นย้ำเลยมีเพียงแค่แฟนๆที่ออกมาแสดงความเป็นห่วงเท่านั้นแล้วก็ยังมีการแซวลิซ่าขำๆกันด้วย ว่าแบบนี้เนี่ยงานแว่นกันแดดต้องเข้าแล้วหนึ่งโปรโมทแว่นกันแดดขายแว่นกันแดดไปในตัวได้เลยระดับลิซ่าเนี่ยยังไงก็เอาอยู่ต้องยอมรับนะครับว่าทุกๆการเดินทางของลิซ่าเนี่ยเป็นที่จับตามองของสื่อมากๆอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นแฟชั่นหรือว่าการเดินทางไปไหนก็ตามมีแต่คนอยากติดตามเรื่องราวข่าวสารของลิซ่านะครับวิถีคนดังก็แบบนี้นะครับทุกคนยังไงก็ส่งกำลังใจให้ลิซ่ากันรัวๆเป็นห่วงได้ก็สามารถที่จะคอมเมนต์พูดถึงกันดีๆได้นะครับเป็นการแสดงให้ทุกคนเห็นว่าเราเนี่ยรักศิลปินแล้วก็เป็นแฟนคลับที่ดีที่ไม่ไปโจมตีอะไรเรื่อยเปื่อยนะครับแฟนคลับของลิซ่าวันนี้ก็น่ารักกันมากๆทุกคนเลยเป็นห่วงลิซ่าแล้วก็ยังมีการออกมาแซวๆกันขำๆด้วยไม่ได้มีประเด็นดราม่าแต่เป็นห่วงมากนะครับสำหรับคลิปนี้เราแวะมาอัปเดตไว้เพียงเท่านี้นะครับใครมีความคิดเห็นยังไงสามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสวัสดีครับ